เร็ว ตื่นได้แล้ว เร็ว เร็ว ตื่นได้แล้ว
มีอะไรครับพ่อ
ยังไม่ตื่นอีกเหรอ
ก็บอกแล้วจะไปสัมมนา2 วัน
ไหนทำอะไรเนี่ยไม่ยอมตื่นเนี่ยฮะ
คนจะหลับจะนอนเนี่ยฮะ พ่อ พ่อ
ว่าไงนี่นิวมีอะไรลูก
ไม่มีอะไรหรอกขอตังค์หน่อยดิ
เมื่อวานเพิ่งให้ไปเองนะ
พ่อใช้ซื้อของกินหมดแล้วอ่ะ
100 เดียวก็พอ
พันหนึ่งมาเลยได้ไม่ขอบ่อยพ่อ ทำงานเลยปะ ครับ
เฮ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวแบบนี้ วันนี้พ่อกูมีมาชวนอยู่ยาวแล้วอ่ะทำอะไรอยู่วะ
จัดหนัก ปรับไฟอ่อน
เดี๋ยวกูเป่าเองมา
ปรับเลย
ของมาเติมให้อ้ายปะวะ
ของอาร์มเหรอ เดิม นี่ดีกว่า เมื่อวานนั่น ขี้หมามากครับเมื่อวาน
นี่อะไรวะ
นี่ ทีเด็ดเจ็ดสี อย่าเช็ด
อะไรเละอีกแล้วเนี่ย นี่นิว นี่นิวลุกมาเก็บของเลยเนี่ย เฮ้ยมาช่วยเก็บกันดิ กินไว้ไม่เคยเก็บเลยนะ ทำงานมาทั้งวันแล้วก็ ยังต้องมาล้างจานให้ลูกอีก นี่นิว นี่นิว
มีอะไรพ่อ
จะไปไหนเนี่ยดึกป่านนี้แล้ว
เรื่องผมน่าทำงานทำงานไปเถอะ
นิวเดี๋ยวลูก
ไอ้นิวพ่อมึงเป็นไรอ่ะ
เฮ้ยไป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 เฮียเรื่องของพ่อกู
ไปไหนของมัน
พ่อมึงเนี่ย
เฮ้ยเฮียแล้ว
ไปนี่นิวขึ้นรถ
กูไปก่อนเฮ้ยอามอย่ารีบสิเฮ้ยรอก่อน
ไปขึ้นรถ
วิ่งได้
จะตามกูมาทำไมวะเนี่ย
เฮ้ยจะไปไหนเนี่ยยังคุยกันไม่จบเลย ไอ้นิว อ่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปกับพ่อ ตามมากับพ่อก่อน
พ่อพาผมมาที่นี่ทำไมเนี่ย
มาตามพ่อมา
อ้าวว่าไงโยม มีธุระอันใด ว่าไง
นมัสการหลวงพ่อ มีเรื่องอยากจะรบกวนหลวงพ่อครับ
อืม
ผมมีปัญหากับลูกชาย ผมเลี้ยงเขาไม่ไหวแล้ว
เลี้ยงไม่ไหว เอาเป็นไงนิสัยก็เป็นไงอยู่ที่บ้านเป็นไง
ก็อยู่ที่บ้านก็ไม่ได้ช่วยงานบ้านพาเพื่อน เข้ามามั่วสุมอยู่ในบ้านก็มี เสพยามี ไม่ทำงาน
เอาแล้วก็ไม่เรียนหนังสือเหรอ
ก็มีครับแต่ว่า ช่วงนี้ ไม่ยอมไปเรียนนะครับ
อืม
แล้วก็อ้างว่ามีธุระมี วันหยุด
ธุระเยอะ
โดยไม่ครับผม
อืม
นายทำอะไรอะ
ไม่รู้ว่ะพ่อพามา
ชื่ออะไร
ชื่อนิว
กินข้าวไหม
ไม่กินอ่ะ
ไม่กินเหรอ
เนี่ยก็มีอยู่ ในเรื่องของหลัก ธรรมะ ที่จะช่วยเหลือขัดเกลาให้ มีความประพฤติปฏิบัติดี แต่ว่าคนที่จะมาปฏิบัติจริงๆเนี่ย มันต้องพร้อมหลายๆอย่าง อยากจะบวชไม่ใช่ว่าอยากจะ บวชได้เลยไม่ใช่ คือต้องพร้อมต้องฝึกหัดมาก่อน แต่ก็เอา ถ้ารู้ว่าตั้งใจอยากจะบวชแล้วก็วัดก็ช่วยเหลือได้ ในระดับหนึ่ง แล้วตอนนี้ลูกชายอยู่ไหน
รออยู่ข้างล่างนะครับ
แล้วเรียกมา ดูหน้าดูตาได้ว่าเป็นยังไง
ครับ
เหมาะจะได้บวชได้ไหม
นิวลูกนิวขึ้นมาข้างบน ตอนนี้ครับหลวงพ่อ
อ๋อนี่เหรอ หน้าตาเป็นอย่างนี้เหรอ แต่ที่บอกมันต้องมีศรัทธาจริงๆ แต่ก็เอาเดี๋ยว พระก็ช่วยในระดับหนึ่ง ช่วยความเกลาจิตใจ ต้องฝึกศีลฝึกสมาธิ เพราะที่วัดนี้ก็มีระเบียบอยู่ระเบียบปฏิบัติ ทำวัดสวดมนต์
เนน มาช่วยกันกวาดก่อน
เหนื่อยไหมเนน
เหนื่อยดิ
เนนแน่ใจแล้วเหรอว่าแค่นี้เนนเหนื่อยอะพ่อเนนอะหาเงินหาทองมาเลี้ยงอะเนนพ่อเนนเคยบ่นไหมว่าเหนื่อย
พ่อเคยเลี้ยงผมที่ไหนล่ะวันๆเอาแต่ให้เงินให้เงินอ่ะ
เนนแน่ใจแล้วเหรอที่พ่อเนนทำงานหาเงินมานี้ให้ตังค์เนนกินข้าวไม่ได้เรียกว่าเลี้ยงใช่ไหม
แล้วก็ไปทำงาน
เนนลองเอาไปคิดดูนะ
ครับ มีอะไรของพี่
จะไปไหนเนน
จะกลับบ้าน
กลับไปไหนแล้วพ่อเนนฝากเนนไว้ที่นี่
จะอยู่ได้ไงนอนก็เร็วตื่นก็เช้าข้าวกินไม่ได้ข้าวอะไรเนี่ย
ทำไมจะกินมันไม่ได้หลวงพี่ยังฉันได้เลย แต่ถ้าแค่นี้นะเนนฉันไม่ได้โตขึ้นไปเนนจะไปทำอะไรอ่ะ พ่อเนนฝากเนนให้เจอลำบากมากไม่ได้ให้สบายแต่เด็กรู้ไหม ไปตามหลวงพี่มา